นี่ครับ ผู้ทดลองรายแรก อาบน้ำตอน อุณหภูมิที่นี่
3.5
3.5 องศา อาบโดยน้ำร้อนของที่พัก เห็นบนออกมาเป็นควัน นะครับต่อไปใครเดี๋ยวชินโนจะอาบเหรอ
อา
อาบน้ำธรรมดาเหรอ
เออเนี่ยสระผมด้วย
เอ๊ะเคไม่อาบน้ำร้อนเลยเหรอ
ไม่อ่ะ
ตัวออกมานี่ต้องเย็นเจี๊ยบเลยนะ
โอ้โห
รวมเป็นหวัดนะเว้ย
ไอตอนที่กูขี้อ่ะ กูแช่แบบ ขานี่แบบ ไร้ความรู้สึกไปเลยอ่ะ
มึงปวดป่ะ
ไม่นะแต่ยังไม่
ปวดไม่ปวดตูดเหรอ
อยากไม่ปวดไม่ปวด
กูปวดแบบ ขมิบขาดอ่ะ
ขี้หมดอ่ะหมดไส้เลยอ่ะ แม่งออกมาเป็นผักเลย
ไอ้ข้างในมันหนาวอะไรขนาดนั้นนะ
มันร้อนไม่ได้หนาว ร้อนแบบสะใจอ่ะ
เฮ้ยมัน ไม่คือมันร้อนร้อนเจอน้ำเย็นควันมันขึ้นเลยเลย
เหรอ
เออ
เย็ดเค
ควันมันขึ้นเลยเห็นชัดๆเลย
แม่งมาเต็ม
วันนี้ครับนี่อยู่ในบรรยากาศในห้องพัก เราที่ตอนนี้ก็นอนได้4 คน
เฮ้ยขวัญอ่ะไปตัวเก็บ
ตอนหนึ่ง
น้ำ
ตัวให้
3 องศา
นอนได้4 คนต่อห้องต่อหนึ่งห้องครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมย้ายเตียงให้ชิดกันก็นอนจริงๆก็นอนได้ประมาณ5 คน
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้พี่ผมไม่ได้
เขาบอกเหรอ เอาไม่ได้โอเคไม่ได้ก็ไม่ได้แต่ถ้าเป็นทริปหน้าถ้าพวกเพื่อนๆมาก็รู้สึกว่า
มีราคาให้ราคาลดให้อีก
ควร มีราคาลดไว้ให้ด้วยครับ
เป็นคนละ600เลยทีนี้
ราคาลดนะไม่ใช่ราคาคน
เออ
ให้ราคาลดไว้ให้อย่างเดียว ไม่ได้ราคาคน
ฮะ ราคาคนคืออะไรวะ
แหว
เล่นมุกส้นตีนเลยเนี่ยไอ้สัส
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีแผนไปไหนต่อ
ก็พรุ่งนี้เดี๋ยว ให้
ถ้ามึงไปกับอาร์ตได้ไหมถ้ากูไม่ตื่นแล้วก็กูหลับยาว
เอางั้นเหรอ ไอ้เหี้ย
ตื่นไอ้สัตว์ไหนๆก็มาแล้วอ่ะ
ก็เดี๋ยวเขามาเราก็ไปรับน้องเขาที่ข้างล่างเนี่ย
รับน้องนี่ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายสัตว์ไกด์ไง
ใช่เหรอเห็นติดต่อมาผู้หญิงด้วยเห็นบ่นซุบซิบกันใหญ่เลยโอ้บ้าเจ้าบ้าเจ้าอย่างนี้เลย
อ้าว นั่นมันมึง
อ๋อ
<laughs> น้องชายจะพาขึ้นไปดู จุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้น
เออ
ทะเลหมอกแล้วก็ เดี๋ยวไปไล่สตรอเบอรี่ต่ออาจจะแวะไล่ส้มข้างบนไปเลยทีเดียว
อืม อืม
แล้วก็เดี๋ยวมาเก็บของที่รีสอร์ท แล้วก็เดี๋ยวลงไปทางฝาง
ดูจิโน
อ่ะฮะ
ทางที่มันชันมากฮะ
จิโนควันออกอยู่นี่
แล้วก็อะไรต่อนะ
ไว้ออก
อาจจะ
อืม
เข้าโป่งน้ำเดือดถ้าเกิดเราลงไปก่อนเที่ยงนะ
อืม
เสร็จปุ๊บก็ยิงตรงกลับเชียงใหม่เลย แล้วก็ คืนนี้คืนพรุ่งนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าอาจจะออกไปเดินเล่นถนนคนเดินไนท์บาซ่าอะไรก็ว่ากันไป
อืม
ส่วนใช้วันหนึ่งก็เดี๋ยวจะพาขึ้นดอยสุเทพ ไปพระตำหนักภูพิงค์ถ้าเวลาเหลือ
เช้าวันหนึ่ง
เออใช้วันหนึ่งสิ รถเราคืนวันศุกร์นะเว้ย
เอาตกลงนั่งรถกลับ
อะไร
ตกลงนั่งรถกลับใช่ปะล่ะ
ทำไมต้องนั่งรถกลับอ่ะ
ฮะ
คงขึ้นเครื่องกลับแหละ
ไม่เอาไอ้นี่อ๋อหมายถึงก็เดี๋ยวพึ่งเลยก็นี่คืนหนึ่งแล้วนะ
เออพรุ่งนี้คืนหนึ่ง
เออ แล้วเช้าจะไปดอยสุเทพทันเหรออ๋อเอออ๋อ
เราพักใกล้ๆไงขึ้นดอยสุเทพวันนิดเดียวเอง
อ๋อเออถ้า สมมติขึ้นเครื่องก็คือเครื่องก็ตอนกลางคืนเหมือนกัน
เออขึ้นสักบ่ายก็ได้เดินเที่ยวหน่อย
ดอยสุเทพไม่ขึ้นได้ไหมล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ชอบ
ทำไมวะ
อยากขึ้นดอยทักษิณ
เออทุยไอ้เหี้ย เล่นมุกวัวมุกควายนี่เพื่อนเครียดนะเนี่ย
เออ
<coughs> แล้ว
เป็นไง happy กับอากาศไหมครับ
ผมมา happy คุณอะ happy หรือเปล่า
ใครผมมาเหรอ
เออ
ผมมาเหรอสวีตี้
<laughs>
เดี๋ยวออกแล้วครับ ออกมาแล้วครับมนุษย์ทดลอง มนุษย์ทดลอง นอนกิ้งอาร์นอนกิ้งนอนกิ้ง10 ครั้งปฏิบัติ เรียกปิดประตูนะแข็งเลย โอเคต่อไปโอ้ย
เฮ้ยเราไม่ใส่เสื้อก่อนเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ใส่เสื้อก่อนเหรอ
อาร์ตเฮ้ยอาร์ต
จริง
เขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าไอ้นี่เขาบอกว่า เหมือนถ้าใน สมมุติเราเปิดช่องฟิตมาเราเอาน้ำที่มีอุณหภูมิระดับแบบธรรมดากับอุณหภูมิที่มีอุ่นหรือร้อนอะเอาไปแช่ ภายในไม่แค่กี่นาทีเองน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นจะเป็นจุดเยือกแข็งได้มากกว่า <laughs> ซึ่งคุณอาบน้ำร้อนมา
แข็งมาแล้ว
คุณอาบน้ำร้อนมาแล้วคุณออกไปข้างนอกดีไม่แข็ง เดี๋ยวปวด
งอกไปทำไมวะ
ตากเก่ง
เกงใน
หนาวจัดหนาวจัด ไอ้โด้ไปอาบดิ
เอามึงก่อนแล้วกัน
เร็วเลยเดี๋ยวกูจะถ่ายไว้ให้
เดี๋ยวกูก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูไอ้นี่อ่านหนังสือก่อนรอมึงไปอาบ
มาถ่ายไอ้นี่หน่อยดิโอ้เรา
เดี๋ยวให้ขวัญถ่ายดิเอ้ยให้ อาร์ตถ่ายเลย
เดี๋ยวอาร์ตดูอาร์ตจะไม่ไหวแล้วมันต้องข่มผ้าก่อน
ไหว
ไอ้จะตักหน่อยเดียวเนี่ย
ก็เดี๋ยวเก็บไอ้นี่ให้ใส่เนี่ย
ลองมันหนาวแน่
ไม่ใช่
อาร์ตต้องใส่เสื้อผ้าให้มันไอ้นี่ก่อนเลย
อาร์ตก็ใส่เสื้อผ้าให้ดีก่อนดิ อี เชี่ยแกวิ่งออกเลยชุดอย่างนั้น
โอ้ยมีหมวก
มันกินไปสุด
ถ่ายมากเลย
เฮ้ยพอน้ำร้อนอะเจออากาศเย็นควันขึ้นเลย
ขึ้นนี่ขึ้นนี่
ขึ้นหนีเลยแบบ
ไม่เอาผมมั้งครับไม่เอาผม ได้แต่ผมหน่อย
นู่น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 โต๊ะ
เดี๋ยวจัดน้ำเย็นโชว์ไปเลย
อุ้ยเชื่อ
ไม่เปิดโชว์ไปก่อน
ผมอาบน้ำร้อนไม่ได้แล้วด้วย
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ไม่ชอบอ่ะไม่ชอบเลย
อ๋อแสดงว่ามึงเป็นปลาตายแน่เลยเพราะเขาบอกว่าน้ำร้อนปลาเป็นน้ำเย็นปลาตายใช่
เอ้าเฮ้ย
ใช่ไหมครับ
เออเฮ้ย
แกว่
จริงๆไม่ชอบอาบน้ำร้อนจริงๆนะไปโรงแรมไออาร์ตทีไรด่าประจำอ่ะใครว่าแม่งเปิดน้ำร้อน อาบไม่ได้จริงๆเออยังไงอาบน้ำธรรมดาแหละผมพอทนไหว
อ๋อ อืม โอเคโอเค
สู้ๆ